สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาเพื่อนได้ศึกษาเช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มกันที่มีดวาระปกติวัดสร้างเองออกปี หกหก ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกาใบ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหกนะครับที่ปลายมีดตรงนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับเล่มนี้นี่เป็นด้ามงาฝักงา แหมเงินนะครับ แล้วก็เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเจอก็จะเป็นด้ามจำปีนะครับ แต่ถ้าเป็นด้ามตัดแบบนี้นี่ สร้างน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าช่างตีมีดมาส่งวัด ห้าสิบเล่มเนี่ยครับก็จะมี ด้ามตัดเนี่ยประมาณห้าเล่มเท่านั้นนะครับคืออัตราส่วนเนี่ยน้อยมากๆนะครับดังนั้นนี่ด้ามตัดจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมมานานแล้วนะครับ นะครับ ด้ามงาฝักงาแหมเงินด้ามตัดนะครับ ถ้าท่านที่มองหาอยู่นะครับ ก็ทักถามมาได้ นะครับ สื่อรายการก็จะเป็นมีดวาระพิเศษ วัดสร้างเองออกปีหกสาม ที่นี้ก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสามรุ่นคุณพระปราบมาร ใบขนาด สองจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวได้สวยงาม เข้มขลังเลยนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นลายเสมาเต็มใบ นะครับสวยงามเลยนะครับ ตอกโค้ด พัดเก้าเก้านะครับที่ปลายมีดตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นโค้ดพปมนะครับแล้วก็หมายเลขสามสามนะครับ จำนวนการสร้างนะครับเพียงแค่สี่สิบเก้าเล่มเท่านั้นเลยนะครับ มีดใบ สองจุดห้า นิ้วด้ามงาฝักงาแบบนี้นะครับ นี่ครับด้ามงาฝักงา แหมเงินนะครับแล้วก็เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ งั้นนี่แบบนี้เลยนะครับสเปคที่หลายท่านนะครับใฝ่ฝันที่อยากจะมีนะครับ หนึ่งในสี่สิบเก้าเล่มนะครับหมายเลขสามสาม เลขเบิ้ลด้วยนะครับ คุณพระปราบมาร นะครับ หลวงพ่อท่านเสกให้เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีหกสามเนี่ย ในกุฏิของท่านเนี่ยเสกอย่างยาวนานเลยนะครับ หลวงพ่อดำริให้สร้างเอง นะครับเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มีวัตถุมงคลดีๆเนี่ยนะครับไว้คุ้มครองป้องกันตัว นะครับ ดังนั้นนี่ ของหายากนะครับ ผ่านมือผมเนี่ยเล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะครับแล้วก็ผ่านตาเนี่ย ประมาณไม่เกินห้าเล่มนะครับ หายากมากๆใครมีก็หวงแหน นะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับ สื่อรายการก็จะเป็น มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีสาม รุ่นคุณพระปราบมารเช่นกันนะครับ เข้ามาอีกสองเล่มนะครับ ซึ่งเล่มนี้นี่ก็สวยงามนะครับต่อกลายันครู นะครับแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ หลวงพ่อดำริให้สร้างเองนะครับ เพื่อจะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มี มีดดีๆเนี่ยไว้ คุ้มครองป้องกันนะครับ ต่อโค้ด พัดเก้าเก้าแล้วก็พปมนะครับ แล้วก็หมายเลขที่สันมีดนะครับเล่มนี้หมายเลขหนึ่งห้าเก้านะครับ ตาลฝักทำจากไม้สลาลังเก่าวัดห้วยด้วนนะครับอายุก็เกือบร้อยปีเลยนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง ใครที่มองหาอยู่ก็เข้าถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นมีดคุณพระปราบมารเช่นกันนะครับ มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสาม ซึ่งเล่มนี้นี่ก็ปิดโอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัดคลิปส่งท้ายให้นะครับ ต่อกลายันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ ซึ่งเล่มก่อนหน้านี้จะเป็นกระลันสั้นนะครับเล่มนี้เป็นกระลันยาว นะครับลอง ย้อนดูเปรียบเทียบได้นะครับสำหรับสองเล่มนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ปิดไปแล้วนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับหมายเลขแปดสามศูนย์นะครับ สวยงามเลยนะครับมีดคุณพระปราบมารนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับ เราก็สร้างเพียงแค่ หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นเลยนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาลังเก่าวัดห้วยด้วนนะครับอายุก็เกือบร้อยปีเลย แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังนะครับ ดังนั้นนี่เหลือแค่เล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้นนะครับ ห้านิ้ว สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับมองหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งห้าเก้านะครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น สิงห์ งาแกะรูปหัวใจนะครับ เทียนนี้ก็จะเป็นนะครับสิงงาแกะรูปหัวใจนะครับรุ่นมงคลสยาม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับวัดสร้างเองออกปีหกสามนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบเก้าสิบเก้าปีนะครับ แกะเป็น รูปหัวใจนะครับ ได้สวยคมชัดลึกอลังการเลยนะครับ หมายเลขสามหนึ่งนะครับ จำนวนการสร้างเก้าสิบเก้า ตัวเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ในตาที่เป็นพลอยสีแดงนะครับแต่ ตัวนี้นี่ฝังเพชรนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ขนาดประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับ กับใครที่ชอบ งาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็ต้อง ประมาณนี้เลยนะครับ งาที่ใช้เนี่ยจะเป็นงาไทยนะครับเป็นงาที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วขออนุญาตถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นวัตถุมงคล ถือว่าเป็นวัตถุมงคลวาระพิเศษนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบเก้าสิบเก้าปีออกปีสามนะครับ มาพร้อมกล่องเดิม นะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ งาแกะต่างๆเนี่ยนะครับ สนใจแบบไหนสเปคแบบไหนเนี่ยลองทักสอบถามมาได้ นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง สนใจรายการไหน ไหวราคาไหนเนี่ยลองทักสอบถามต่อรองราคากันได้เลย นะครับ
ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมายมีเกมให้เล่นด้วยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน